สวัสดีค่ะ จุ๊บค่ะ จากเพจพยาบาลฟงฟิงนะคะ วันนี้มีไอเทมดีๆ ชื่อ Freyja Immune ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการต้านภูมิแพ้นะคะ ต้านไวรัสต่างๆนะคะ เพราะว่ามันมีสารสกัดสำคัญนะคะ ประมาณ 5 ชนิดที่จำได้นะคะ ก็จะมีตัว acerola cherry นะคะ วิตามินซีนะคะ แล้วก็ตัวถั่งเช่านะคะ สายพันธุ์ทิเบตเนาะ แล้วก็ตัวเบต้ากลูแคนนะคะ คามูคามู แล้วก็เห็ดหลินจือนะคะ หลักๆเลยก็ประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีผสมมากกว่านั้นนะคะ มีอย.ด้วยปลอดภัย 100%นะคะ แล้วก็ทานไปแล้วเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์ใช่ปะคือเวลาแบบทำงานหนักเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตื่นมาก็จะไม่มีอาการพวกไอจามต่างๆ แล้วก็จะไม่อ่อนเพลียเลย ตื่นมาก็จะ fresh นะคะ แล้วก็รู้สึกกินแล้วแบบโอเคอะทุกคน เดี๋ยวจุ๊บจะเปิดดูเม็ดให้ดูนะ มันก็จะเป็นยาเม็ดแคปซูลนะคะ สีน้ำตาลอย่างนี้กินวันละ 1 เม็ดนะคะ ตอนเช้าก่อนอาหารนะคะ ทุกคนลองทานกันดูเปิดใจลองดูนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย